บ่ เซาเล่นนะ
โอ้ย
เซาเล่นได้เถอะ
มึงเป็นหยังวันเถอะ
ข่อยมีเรื่องสิปรึกษาเจ้านี่
เออเว้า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 สู่พ่อฟัง
ข่อยอยากได้เมีย
อยากได้
เจ้าหัวยังพอ
อยากได้เมียติ
เออ
เอออยากได้ก็บอกพ่อพ่อสิไปขอให้มักผู้ใด
ข่อยคิดบ่ตกสินี่
เออ
คันข่อยเอาเมีย
อืม
ผู้บ่าวสิบ่เครียดให้ข่อยติ
ว้าว
เออ
เออแม่นอีเดียเนาะเออเอาสิเอาสิลูก
คันซั่น เอาจั่งใด
เอาผัว
เอาผัว
มันเป็นผู้หญิงแม่นแม่น
แต่นี่ล่ะคิดบ่ตก
เป็นหยังบัดคันเอาผัวมันเป็นหยัง
ผู้สาวก็สิฮ้ายอีกแล้วบัดนี้ โอ๊ยพ่อข่อยปวดหัวข่อยไปละข่อย
อุ้ย อีหยังของมันวะ อยากได้เมียผู้สาวสิฮ้าย คันสิเอาผัว ผู้ คันสิเอาผัวคันสิเอาเมีย ผู้บ่าวย้านผู้บ่าวฮ้ายคันสิเอาผัวย้านผู้สาวฮ้าย โอ้ย กูยังปวดหัวกว่ามึง เนี่ยจั่งใดบัด